สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ตลาดเมืองใหม่นะครับ หรือว่ากาดเมืองใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ เป็นตลาดส่งนะครับ ผักและผลไม้นะครับ เนื้อสัตว์ต่างๆ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆ จุดนะครับ โอ๊ตก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยไปด้วยซ้ำไปนะครับ ขนาดโอ๊ตอยู่เชียงใหม่มานานนะครับ ก็ไม่เคยเห็นหลาย ๆ ร้านนะครับ ในโซนของผักและผลไม้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซนทั้งหมดนี้ก็เป็นโซนผลไม้นะครับ คือวันนี้นะครับโอ๊ตก็มาหาซื้ออ่าผลไม้คือชมพู่กล้วย แล้วก็องุ่นนะครับ ที่แม่อยากทานนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้วยเอาไปถวายนะครับ พระพิฆเนศนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ร้านเยอะมากนะครับ แต่ทีนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็เมื่อวานโอ๊ตก็ได้ไปสัมภาษณ์ทนายนิทัศน์นะครับ ประเสริฐเนติกุลนะครับที่อ่าโรงแรมนะครับ แล้วก็มีพี่ๆนะครับเข้ามาสนใจนะครับ แล้วก็เข้ามาในอ่าไลฟ์สดนะครับ เยอะมากนะครับ หลายร้อย แล้วก็ลง stream ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย วิวแล้วนะครับ ก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์การสัมภาษณ์นั้นเป็นเนื้อหาสาระที่อ่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อลุงพลด้วยนะครับ ซึ่งโอ๊ตภูมิใจนะครับนำเสนอมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ฝากนะครับพี่ๆนะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลเพิ่มขึ้นนะครับเนาะตอนนี้ก็ท่านก็จะมียอด sub อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับ ห้าพัน อีก ห้าพัน จะ สามหมื่น นะครับเนาะก็ในฐานะที่เป็นสายดันพลังบวกนะครับเนาะก็ในตลาดนี้นะครับโอ้กำลังจะบอกว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถให้กำลังใจลุงพลได้นะครับ ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดของประเทศไทย หรือว่าแห่งหนใดในสากลโลกนี้นะครับ เราก็สามารถส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตนได้ตลอดเวลานะครับ ในผ่านโลกโลกทิพย์ของเราก็คือโซเชียลหรือว่ามือถือของเรานะครับ เราสามารถแสดงออกทางด้านความคิดเห็นผ่านอ่าพี่ๆยูทูบเบอร์ในแต่ละช่อง แล้วก็เราสามารถผ่านในอ่าลุงช่องลุงพลป้าแตนโดยตรงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถสนับสนุนลุงพลได้นะครับ เป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการสนับสนุนสินค้าของลุงพลไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือโกโก้ หรือว่าสินค้าที่เป็นเครื่องสำอาง ที พี Skin นะครับ ในส่วนของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อยากจะส่งกำลังใจนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ยังไม่มีเวลาไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไลฟ์สดช่วงอ่าตอนกลางวันนะครับเนาะ เช้านี้นะครับโอ๊ตก็มาหาซื้อผลไม้ซึ่ง ผลไม้นะครับ ขายเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้เลยนะครับ คือเยอะมากนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับโอ๊ตก็คิดว่าทั่วประเทศไทยก็จะมีนะครับ หรือว่าอาจจะมีตลาดที่ใหญ่กว่าที่นี่อีกนะครับ เช่นตลาดไทยที่กรุงเทพใช่ไหมครับ คือที่นี่ก็จะเป็นแบบทาวน์เฮาส์นะครับ ที่อ่าสำหรับเป็นโกดังเก็บผลไม้เลยนะครับ แต่ว่าแม่แม่โอสั่งมาซื้อนะครับ ก็คือส้มผลใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ชมพู่นะครับ แล้วก็องุ่นองุ่นได้แล้วนะครับ ก็ซื้ออย่างละครึ่งกิโลพอนะครับ เพราะแม่ทานคนเดียวนะครับ บางทีเหลือนะครับ ก็มันก็จะเสียนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้อากาศท้องฟ้าอึมครึมนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวนะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนก็ไปศาลอีกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่า เราสามารถติดตามแล้วก็ให้กำลังใจลุงพลนะครับ โดยการดูยูทูบเบอร์ในแต่ละช่องได้นะครับ เราก็จะเห็น ในทุกๆอนูนะครับ ทุกๆโมเมนต์ได้ในตามแต่ละช่องนะครับเนาะ วันนี้พี่ๆก็ไปอยู่ที่หน้าศาลกันใช่ไหมครับ หน้าศาลตอนนี้อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีคนร้องเรียนก็อาจจะไปอยู่ตรงมุมอื่นๆนะครับ แล้วก็พี่อิสระอารมณ์ศิลป์นะคะ เมื่อวานก็เข้ามาแซวในไลฟ์สดด้วยนะคะ บอกว่าขอตัดคลิปไปเนาะอ่าก็ไปก็ได้ไปเผยแพร่แล้วดีใจมากๆนะครับ ก็จะได้นะครับเนื้อหาสาระเป็นเนื้อหาที่ดีต่อลุงพลแล้วก็ต่อ เอฟ ซี ที่ฟังแล้วสบายใจนะคะ เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ที่อ่าบทสรุปก็คือลุงพลน่าจะถูกยกฟ้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ กฎหมายต่างๆนะครับที่ และก็แรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี นะครับ ที่เราให้การสนับสนุนลุงพลไปตลอดนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ ของตลาดก็อยู่ติดริมน้ำปิงนะครับ ติดริมน้ำปิงเลยนะครับ ริมน้ำปิงตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงโดมนี้เป็นโดมที่บรรอ่าเป็นรถบรรจุบรรทุกอุปกรณ์กู้ภัยนะครับสำหรับไฟไหม้ ต่างๆนะครับ เจอแล้วนะครับ เจอชมพู่ลูกใหญ่แล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของโอ๊ตคือร้านนี้นะครับ แล้วทางฝากฝั่งทางนู้นอีกนะครับ ก็จะเป็นผลไม้ขายส่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็จะเยอะมากนะครับ อ่า สับปะรด โอ้โห สับปะรดนี่โอ๊ตจะชอบซื้อประมาณนี้ แล้วก็ ตอนนั้นโอ๊ตทำคอนเทนต์ปลูกสับปะรดก็คือเอาแต่ส่วนหัวนี้ไปนะครับ ส่วนลูกมันก็เอาไปทำแก้วกาแฟนะครับ กาแฟ ที พี ตอนนั้นนะครับ อ่าสำหรับพี่ๆนะครับ ที่กด subscribe ให้โอ๊ตเพิ่มก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ดันไปให้ถึง สองหมื่น subscribe เลยนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้นะครับเนาะหนึ่งเดือนจะทันหรือเปล่าเนาะ ไม่สบายนะครับ ขอโทษทีนะครับ ก็ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นอ่าถ้าเป็น เอฟ ซี ที่อยู่เชียงใหม่จะรู้จักดีก็คือกู่ขาวนะครับ อ่า กู่ขาวเป็นกู่ที่รำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับ ที่มีการเสียสละตัวเองนะครับ ก็อยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นกงสุลสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าสถานทูตสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ เป็นคุ้มเก่า เป็นคุ้มของเจ้าหลวง อ่า องค์ที่องค์สุดท้ายก็คือองค์ที่เก้านะครับ ก็ประยุกต์ให้เป็นกงสุลนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นหน่วยงานของกู้ภัยเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นที่พัก นะครับ แล้วก็จะมีระเบียงน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็มีอ่า โป๊ะนะครับ ที่เดินลงไปข้างล่างได้นะครับ ก็มีเรือด้วยสำรวจนะครับ อ่าแล้วฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นอ่า ริมน้ำปิงนะครับ ตั้งแต่ทิศเหนือไปจรดถึงทิศใต้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอย่างที่โอ๊ตเคยบอกนะครับ ก็จะมีการ เดินเรือแบบท่องท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีประมาณ สามถึงสี่ บริษัทที่อ่า พี พี เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในส่วนของการเดินเรือในช่วงกลางวันนะครับ อ่าก็จะเป็นก็จะมีเรือนะครับ เรือยาวเรือหางแมงป่องอยู่ที่วัดชัยมงคลด้วย แล้วก็วัดอ่า เออเป็นวัดฝั่งนู้นนะครับ จะมีวัด อีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ละอ่าแล้วก็จะมีร้านในส่วนของดินเนอร์ใต้แสงเทียนช่วงเย็นนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร River Riverside ด้วยนะครับ ก็สามารถจองได้นะครับ ก็สมมุติว่า พี พี เอฟ ซี สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ หรือว่าอ่าติดต่อถามโอ๊ตก็ได้นะครับ ก็จะมาจะมีการรับจองนะครับ ดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะครับ แล้วก็มีเรือสำอ่าเรือประมาณนี้นะครับ บรรจุคนได้ประมาณ ยี่สิบสี่ คนต่อลำหนึ่งก็สามารถใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไปจุดอ่า จุดอ่าสิ้นสุดแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชมบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็อาจจะมีไม่มีการประชาสัมพันธ์แบบนี้น้อยนะครับสำหรับเรือนะครับ ซึ่งหลายๆท่านและแม้ว่าจะคนเชียงใหม่เองก็ไม่ได้นะครับ ท่องเที่ยวแนวๆนี้นะครับเนาะแต่โอ๊ตเคยไปประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะครับ อ่า คอนโดมิเนียมอ่าวัดอีกจุดหนึ่งก็คือวัดฟ้าห้ามนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเรือเยอะมากนะครับ เรือคายักนะครับ หรือว่าเรือที่ออกกำลังกายนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ ก็มีให้เช่านะครับแต่เป็นในส่วนของวัดเลยนะครับ ก็ทางวัดก็จะมีเรือให้เช่านะครับ สำหรับอ่า อ่านักกีฬานะครับ ที่ออกกำลังกายหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ประชาชนทั่วไปสามารถไปเช่าได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็นะครับ ไม่ลืมที่จะส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตนเพราะว่าโอ๊ตก็อยู่ทั้งวันในมือถือ แล้วก็อยู่ในการเป็นแอดมินในแต่ละช่อง หลาย ๆ ช่องที่โอ๊ตเป็นแอดมินเนาะก็ส่งกำลังใจผ่านการที่เป็นแอดมินนะครับ จิตใจที่เราอยู่ในช่องต่างๆ ในแต่ละวันนะครับ ก็ส่งใจไปให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับการวิเคราะห์นะครับ วิจารณ์การสายฟาดต่างๆนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ก็สามารถติดตามได้ตาม ที่เราอ่าแล้วแต่สะดวกเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับสายแว้นอย่างโอ๊ตนะครับ ก็ไปได้ทุกช่องได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลำลากันไปก่อนเพราะโอ๊ตเดี๋ยวจะซื้อผลไม้ก็คือชมพู่แล้วก็ส้มนะครับ อีกสองอย่างที่เหลือนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety